ครับขณะนี้เจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับ เจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนยามเช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็จะได้เวลาหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะครับท่านจาริกธุดงค์นะครับ นะครับออกจากโรงเรียน นาน้อยเนี่ยครับเนาะตอนนี้ยังอยู่ที่โรงเรียนนาน้อยนะครับ อำเภอนาน้อยนะครับจังหวัดน่านนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับในเช้าวันที่ห้านะครับเดือน มีนาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยนะครับหกสิบหกนะครับ ครับนี้ก็ท่านมานั่งรอหลวงตาครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนยามเช้าๆครับ
ขยับออก
เปิดด้านหน้าไว้นะครับ
ด้านข้างอยู่ด้านหน้าอยู่ด้าน
ตาเลยนะครับไม่ต้องก้มมองเลย
อยู่ด้านข้างอยู่ด้านข้างด้านข้าง
มองเลยยิ้มให้เลยยิ้มให้กำลังใจเลย ยิ้มให้กำลังใจเลย
ครับสวัสดียามเช้านะครับทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับ ครับเช้าวันที่ห้านะครับ เช้าวันที่ห้าเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยนะครับหกสิบหกนะครับ
ยิ้มให้กำลังใจเลยอีกหลายกิโล ครับผมครับผม รออยู่เอา ครับผมขยับเข้ามาเลยครับขยับเข้ามาเลย ขยับเข้ามาเลยนะครับขยับเข้ามาเลย
นั่งลงเลยครับ
สาธุนะครับสาธุนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม ครับผม
ถ่ายรูปหรือเปล่า
มาเลยมาเลย ขอถ่ายรูป ให้อุบลไทยไทยอุบลเนี่ยให้อุบลพูดว่าให้ว่าครับเอา
สาธุสาธุ
อยู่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 อำเภอไหนครับอุบล ครับผมอยู่วารินครับ พนมมือขึ้นโอ้เก่งเว้ย เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลย
สาธุค่ะ มาทันอยู่นะสาธุค่ะ
เคย
ครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับตอนนี้หลวงตาท่านก็ได้จาริกธุดงค์แล้วนะครับเนาะ ออกจากเนี่ยครับใกล้จะถึงหน้า ประตูโรงเรียนนะครับบ้าน โรงเรียนนาน้อยนะครับ
ลายนะครับ มันจะค่อยลงเนาะ หัวมันอยู่สูง
ครับตอนนี้หลวงตาท่านก็ธุดงค์มาถึงหน้า โรงเรียนแล้วนะครับนี่ ธุดงค์ออกมาถึงหน้าโรงเรียนแล้ว
เดินนะวันนี้เดินอีกนะ
เชิญครับเชิญครับ
เดินเลยเดินเลย เดินเลย
วันนี้ขับรถของเดินเข้าหลวงตา วันนี้เดินขอความเมตตาจากหลวงตา
อ๋อ
เตรียมพร้อมเลยนะครับเตรียมพร้อมเลยครับ
มองหลวงตาเลยครับเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นไม่ต้องก้มอ่ามองหลวงตาเลยสาธุสาธุถวายแล้วค่อยวางเด้อครับผมสาธุนะครับสาธุสาธุ ถวายแล้วค่อยวางนะครับมีเจ้าหน้าที่มารับนะครับ มารับ อ๋อถวายเลยนะครับ ครับครับโชคมีลาภสาธุสาธุครับผม ครับครับผม มองหลวงตาเลยนะครับไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มไม่ต้องกราบครับไม่ต้องกราบครับครับผมไม่ต้องกราบ ครับผมสาธุ
ยายทำท่านบอกว่าขอให้มีโชคมีลาภครับ อ่ะเก็บสตางค์ไว้ก่อนนะครับ เก็บสตางค์แล้วมานั่งรอเลยพี่ มาเร็วมาเร็ว
วิ่งเลยวิ่งเลยเก็บตังค์ไว้เก็บตังค์ไว้
มามามาข้างหน้ามาข้างหน้า
ด้านหลังด้านหลังลงนั่งด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
เก็บสตางค์ใส่กระเป๋าด้วยนะครับ
อ้าวนั่งเลยเอาเก็บเอาไว้เอาเก็บตังค์ไว้ไปรับปัจจัยเด้อนั่งลงเออสาธุสาธุ
สาธุสาธุครับ หมู่บ้านประมงปากนายนะครับเนาะ ครับเนี่ย หมู่บ้านประมงปากนาย
จะรับไหวไหม
คุณครูที่โรงเรียนนะครับ
นี่เอาไปน้ำมงคลเลยเด้อหลวงตารับแล้วเอาไปน้ำมงคลเลยนะ
ครับผม
มงคลเลยนะ ครับผมไปน้ำมงคลเลย
สำนักงานสาธารณสุขอำเภอนาน้อยนะครับจังหวัดน่านนะครับ ครับก็มีญาติธรรมท่านมานั่งรอ กราบไหว้ขอพรเป็นช่วงๆนะครับ
ยกน้ำขึ้นแล้วมองหลวงตาเลยนะครับไม่ต้องก้มนะไม่ต้องยกสูงนะครับแค่ระดับอกอ่าแล้วมองหลวงตาเลยเอามองหลวงตาเลยนะครับอ่ายกน้ำขึ้นแล้วมองหลวงตาเลย สาธุสาธุนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับเด้อ
สาธุอนุโมทนาบุญครับผม
ครับผมครับผม ครับ
สาธุสาธุคร
อ่าเดี๋ยวัน้ำมีเจ้าที่มาเก็บเด้อ
บ นมมือไว้ได้เลยคุณพ่อสาธุครับผม
มารับ
นะครับ บรรยากาศยามเช้าตอนนี้มีเริ่มมีแสงแดดแล้วนะครับ
จับเลยครับจับเลยจับเลยแล้วมองหลวงตาเลยมองหลวงตาเลยไม่ต้องก้ม
แสงแดดเริ่มออกมาแล้ว อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับช่วงนี้
มองลงมองลงด้วยมองลงเลย
เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับตอนกลางวันจะร้อนมากตอนเช้าจะหนาว
อ่าได้บุญด้วยเด้อ
นะครับ
ตาพระทำบุญมาให้แล้วอ่าสาธุสาธุ อนุโมทนาด้วยนะครับ จับด้วยจับด้วย ครับผมครับ ดูเนาะ ครับผมเดี๋ยวมีเจ้าที่มารับ ยกเลยนะครับยกเลยยกขึ้นนะครับนับ ถ้ามีสองแพ็คก็เอาวางทับกันไว้จับ
ท้องอาจารย์อาจารย์ท้องคนท้อง
อ่า อันนี้ท้องเนาะท้องไหมเอาขอนมด้วยนมท้องท้องท้อง
คนท้องครับ ท้องหนึ่งท่านครับ จับไปได้พี่ไม่ต้องยกนะ
จับเลยจับเลยจับเลยมองหลวงตาเลยมองหลวงตาเลยไม่ต้องก้มอ่า
พี่จับไว้ก็ได้ไม่ต้องยกหนัก ถ้าสองแพ็คแล้วก็จับไว้ได้เลยครับหนึ่งแพ็คยกได้ยกขึ้นเลยนะครับ
อ๋อครับผมครับครับสาธุสาธุสาธุ สาธุนะครับสาธุ
สาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านทุกคน
เอามองหลวงตาเลยไม่ต้องก้มครับ มองหลวงตาเลยอ่ามองหลวงตาเลยครับ
อย่างเช้าเช้า
อ่ามองหลวงตาเลย อ้าวอ่ามองหลวงตาเลย กี่รอบแล้วนี่ หลายรอบน้ำเลยคุณป้าจับน้ำเลยจับจับเลยจับโต๊ะเลยจับโต๊ะเลยนะครับถวายนะครับถวาย
จับจับรวมกันได้เลยนะครับ
กันเลยนะครับรวมกันนั้นก็ยกเลยครับยกเลยตอนนั้นยกเลยยกไปเลยอ่าจับพี่ก็ได้อ่าถวายเลยถวายก่อนนะครับ อ่าถวายด้วยมือทีนี้สาธุสาธุนะครับสาธุ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้
สาธุนะครับสาธุ
เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube
สาธุนะครับ
ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับผม
สาธุนะครับ